โมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกมาเฉลยแล้วนะครับท่าดีใจยิงธนูเนี่ยมาจากไหนนะครับ สวัสดีครับผมต้อมธนรัตน์นะครับมาพูดถึงท่าดีใจแบบใหม่ของซาลาห์ที่ใช้ในฤดูกาล 2024-2025 นะครับจากเดิมที่ซาลาห์เนี่ยใช้ท่าคุกเข่าแล้วก็จุมพิตกับพื้นนะครับแล้วเปลี่ยนมาใช้ท่ายิงธนูนะครับซาลาห์ออกมาเฉลยเองแล้วนะครับว่าท่าดีใจของเขามาจากอิสราเอลอเดซันยานะครับที่ลงแข่งขันในศึก UFC นะครับตอนนั้นเนี่ยอเดซันยาซูเปอร์สตาร์ของนักสู้ UFC นะครับ เจอกับทางอเล็กซ์เปเรร่าภาค 2 ศึก UFC 287 เมื่อวันที่ 8 เมษายนปีที่แล้วนะครับหลังจากที่อเดซันยาน็อกเปเรร่าได้เนี่ยก็ทำท่ายิงธนูใส่คู่แข่ง 3 ดอกด้วยความสะใจนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยซาร่าดูคู่นี้อยู่นะครับก็ ชื่นชอบเป็นอย่างมากจึงเป็นที่มาของท่าฉลองแบบนี้นั่นเองนะครับแน่นอนว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะใช้ท่านี้ไปตลอดทั้งฤดูกาล 2024-2025 เลยหรือไม่เนี่ยก็ต้องมาติดตามกันนะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ